ใครที่ใช้ชีวิตในเมืองใหญ่คงรู้ดีว่าทุกวันนี้เราต้องเผชิญกับอะไรบ้าง ฝุ่น PM สองจุดห้า ควันรถ อากาศที่ไม่สะอาด แถมยังมีความเครียดจากงานและการจราจร สิ่งเหล่านี้ทำให้ร่างกายเราเกิดสิ่งที่เรียกว่าอนุมูลอิสระขึ้นมา อนุมูลอิสระคือโมเลกุลที่ไม่เสถียรเกิดจากมลภาวะ ความเครียด และแสงแดด เมื่อมีมากเกินไปอาจทำให้เซลล์ในร่างกายเสียหาย ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า oxidative stress ร่างกายเราเลยต้องการสารต้านอนุมูลอิสระเพื่อมาช่วยรับมือ Nutrilite Vitamin C Plus คือคำตอบด้วยวิตามินซีจาก Acerola Cherry ธรรมชาติ ผสาน Citrus Bioflavonoid และเทคโนโลยี Sustained Release ที่ปลดปล่อยสารอาหารตลอดวัน ช่วยรับมือกับอนุมูลอิสระ พร้อมสนับสนุนระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง การดูแลสุขภาพที่ดีต้องดูแบบองค์รวม Nutrilite Vitamin C Plus เป็นเพียงส่วนหนึ่ง ควบคุมกับการกินอาหารหลากหลาย ออกกำลังกายสม่ำเสมอ พักผ่อนเพียงพอ และจัดการความเครียด เพื่อชีวิตที่สมดุลและมีความสุข เริ่มต้นดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้กันนะครับ